ทำนายดวงชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลประจำเดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปีนะคะ คลิปนี้ใช้ดูได้ทั้งชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลค่ะ ใช้ดูได้ทั้งชาวราศีตุลแล้วก็ชาวลัคนาตุลนะคะ ท่านใดที่ต้องการดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนมกราคม สองห้าหกแปด กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิป หรือไปที่หน้าช่อง ให้ไปที่หน้าช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ แล้วก็ไปที่ Playlist ชาวราศีตุลเนี่ยถือว่าโอ้โหเป็นราศีที่ดวงดีนะ คุณดวงดีนะ แล้วก็มีคนอิจฉาหมั่นไส้อะไรเยอะแยะไปหมดเลย คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังอะ ทั้งหล่อทั้งสวยทั้งเก่ง คุณตัวคุณน่ะจะมีชื่อเสียง แล้วก็มีคนชื่นชมคุณเยอะ คนอิจฉาริษยาคุณก็เยอะ ความมีชื่อเสียงของคุณเนี่ย มันก็ทำให้คนเนี่ย อิจฉาริษยาหมั่นไส้ แล้วคนที่อิจฉาริษยาหมั่นไส้คุณน่ะ มันก็เป็นคนอายุน้อยกว่า อิจฉาคุณทั้งผัวทั้งเมียเลย อ่า คนที่อิจฉาคุณเนี่ย เขาก็เป็นคนเก่ง เป็นคนหน้าตาดี เป็นคนมีความสามารถ แต่ความสามารถในการหาเงินของเขามันไม่สู้คุณไง คือคุณน่ะดังอ่ะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด เนี่ย คุณอาจจะได้รางวัล มีชื่อเสียงระดับประเทศ มีคนให้ความสนใจเยอะ โด่งดัง โด่งดังมาก แล้วก็หาเงินได้ค่อนข้างดี คุณจะใช้สติปัญญาความสามารถของคุณเนี่ย หาเงิน แล้วก็ได้เงินจากลูกค้า อาจจะมีการขยายกิจการ ขยายสาขา แต่คนที่แบบคิดไม่ดีอ่ะคุณอ่ะ คุณจะมีคู่แข่งในสายงานปรากฏตัวขึ้นนะ คนคนนี้เป็นคนที่ฉลาดแกมโกงโกหกเก่ง มีความอิจฉาริษยา มีคนอิจฉาคุณนะ เขาอยากจะเลียนแบบคุณ มีคนอิจฉาคุณน่ะ คุณขายของแล้วคุณรวย ขายข้าวมันไก่แล้วรวย ทำธุรกิจแล้วรวย มีคนอิจฉาคุณ และเขาอยากจะเลียนแบบคุณ สุขภาพของคุณก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คุณจะเจอคนไม่ดีซุบซิบนินทาแต่งเรื่องใส่ร้าย มีความผิดพลาดทางด้านการสื่อสาร มีคนเอาสิ่งที่คุณพูดไปขยายต่อ คุณเคยดูรายการไหม รายการที่วิทยวัฒน์เชิญคนมาสัมภาษณ์อ่ะ คนที่เคยถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็ไปหมดตัวเพราะว่าเล่นพนันอ่ะ แล้วแล้วก็ไอ้พวกที่มันทำเว็บพนันออนไลน์อ่ะ มันตัดตอนอ่ะ มันตัดท่อนที่ผู้หญิงคนเนี้ย พูดว่าเคยเล่นพนันออนไลน์ได้วันหนึ่งอ่ะ เป็นล้านอ่ะ ไปลง คือผู้หญิงคนนี้เคยถูกรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็เคยได้เงินจากการเล่นเว็บพนันออนไลน์ แล้วก็ได้เป็นล้าน แต่ช่วงที่ผีพนันเข้าสิงเนี่ย เธอได้นำเงินเก็บทั้งหมดเนี่ย ไปทุ่มเทในการเล่นบาคาร่าเล่นพนันออนไลน์ จนหมดตัวไม่เหลือเลยสักบาท วิทยวัฒน์ก็เลยเชิญมาให้ ให้ ให้ ให้พูดไง ว่าการพนันน่ะ มันไม่ได้ทำให้ใครรวยจริง และความโลภการไม่รู้จักพอเนี่ย มันทำให้ตัวเองเดือดร้อนเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขาถูกรางวัลที่หนึ่งได้เงินไปแล้ว ไม่ได้แค่หกล้านอ่ะ ประมาณสิบสองหรือสิบแปดล้านเนี่ยแหละ ถูกเคยถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ได้เงินล้านมาแล้ว แต่ก็ยังไม่พอใจไง ยังเอาเงินที่ตัวเองได้เนี่ยไปเล่นเว็บพนันต่อ ช่วงแรกเล่นเนี่ยได้เป็นล้านเลย แต่ช่วงหลังๆเนี่ยหมดตูด นั่นคือสิ่งที่เอ๋อยากบอกนะว่าบางครั้งเนี่ย คุณไม่ควรเชื่อใครง่ายๆนะ มันจะมีการผิดพลาดในเรื่องเอกสาร อาจจะมีคนมาชวนคุณเล่นหุ้น คุณก็เชื่อเขา สุดท้ายหมดตูด มีคนชวนเล่นหุ้น สุดท้ายโดนหลอกหมดตูด คุณควรจะเชื่อพ่อแม่ เชื่อญาติผู้ใหญ่ เชื่อคนที่หวังดีดีกว่า การได้รับข้อมูลผิดๆมา การตัดสินใจที่ผิดพลาด การเจอคนไม่ดีหลอกลวง คือประสบการณ์ชีวิตของคุณ คุณเรียนรู้ที่จะฉลาดขึ้นจากความผิดพลาดของตัวเอง เดือนกุมภาพันธ์คุณจะเดือดร้อนเพราะคนอายุน้อยกว่า เดือดร้อนเพราะน้องชาย เดือดร้อนเพราะน้องสาว อาจจะเดือดร้อนเพราะเมียเด็กก็ได้ คุณผ่านชีวิตมาเยอะ คุณเจอคนหลอกลวง เจอคนกลั่นแกล้ง เจอคนเข้ามาหวังผลประโยชน์จากคุณ สิ่งเนี้ยมันทำให้คุณเจ็บปวดนะ แต่คุณก็เรียนรู้อ่ะที่จะไม่ไว้ใจใคร เพราะว่าคุณโดนหลอกมาเยอะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คุณจะได้เดินทางไปทะเล ได้ไปเที่ยวเกาะ คุณมีภัยคุกคามตรงที่ว่าคุณน่ะโดดเด่นจนคนหมั่นไส้ คุณมีภัยคุกคามจากการที่ว่ามีคนอยากจะใช้ประโยชน์จากคุณและคุณไม่ยอม มีคนอยากจะเอาเปรียบคุณ คุณไม่ยอม ทางนั้นมันก็เลยไม่ชอบ การงานของคุณอาจจะมีอุปสรรคในช่วงแรกนะ แต่คุณก็ใช้สติปัญญาและความกล้าหาญของคุณน่ะแก้ได้ คุณต้องดำเนินการทางธุรกิจด้วยความสุจริต มีคนกำลังจ้องจับผิดคุณ แต่คุณก็สามารถที่จะเอาตัวรอดและหลุดพ้นจากปัญหาตรงนี้ได้ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวมากนะ สำหรับท่านที่ทำงานผิดกฎหมายหรือทำธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ย มันก็มีคนจ้องจะเล่นงานคุณอยู่ คนที่ทำงานผิดกฎหมายทำธุรกิจผิดกฎหมายอ่ะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะมีเรื่องให้เครียดนอนไม่หลับเข้ามา มีความทุกข์รู้สึกเจ็บปวดทางอารมณ์เหลือเกิน ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ท่านที่ทำธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องคดีความ ท่านที่มีหนี้สินเนี่ยก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับบัตรเครดิต ได้รับจดหมายทวงหนี้ ท่านที่ยังเรียนอยู่อ่ะไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่ คนที่เคยไปบนบานศาลกล่าวเนี่ยนะ ก็มีโอกาสสมหวังนะ ท่านที่เคยไปบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปบนขอลูก ไปบนขอหวย ไปบนบานศาลกล่าวขอโชคขอลาภเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จ ด้วยความที่คุณเป็นคนใจดีอ่ะ มันมีหลายคนเนี่ยชื่นชมคุณ คุณเป็นคนที่มีความกล้าหาญมีเสน่ห์ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์น่ะ คุณใช้เงินค่อนข้างเก่งนะ แต่ความสำเร็จของคุณน่ะ มันแลกมาด้วยความเจ็บปวดหลายๆอย่าง คุณมีดวงจะไม่สบายจากโรคติดเชื้อไวรัส อาจจะเป็นโรคอะไรก็ได้ เป็นหวัดก็ได้ หรืออะไรก็ตาม คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนที่ซื่อสัตย์ โครงการของคุณก็จะประสบความสำเร็จตามมาโดยที่คุณเนี่ยคาดไม่ถึงทีเดียว มันจะมีความสำเร็จเข้ามา สำหรับท่านที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ ท่านที่แบบยังเรียนอยู่อ่ะ ผลคะแนนมีสิทธิ์ตกค่ะ ท่านที่ยังเรียนมหาลัยอยู่อ่ะ มีโอกาสสอบตก เรียนจบช้า มีโอกาสที่คุณน่ะจะเรียนจบช้ากว่าเพื่อนค่ะ เพราะสอบตกก็เลยเรียนจบช้า ผลการเรียนไม่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเดือนมกราเนี่ยควรแบ่งเวลาท่องตำรา คุณอาจจะไม่อยากเรียนก็ได้นะ แต่ว่าคุณก็ควรจะเรียนค่ะ เพราะว่าคนที่ไม่มีใบปริญญาชาวบ้านเขาดูถูกค่ะ คนที่ไม่มีการศึกษาชาวบ้านเขาดูถูกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรยังไงถึงจะขี้เกียจเรียน แต่ก็ควรเรียนให้จบค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลทุกท่านโชคดี